สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมสหายสายบอลนะครับพื้นที่นี้นะครับผมมีแต่คนรักฟุตบอลนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สหายสายบอลกันด้วยนะครับผมโดยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสที่ 28 เมษายน 2565 กันแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โห โดยลีกที่ผมจะมาวิเคราะห์ทุกคนดูในวันนี้เป็นลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเจ้าบ้านเป็นคู่ของเจ้าบ้านเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีโอ้โหโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีกและเชลซีอยู่อันดับที่ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกโอ้โห แข่งกันตีหนึ่งครึ่งนะครับผมประมาณตีหนึ่งครึ่งดึกหน่อยนะครับผมแต่สาย ดูบอลนี่น่าจะไม่พลาดกันเลยนะครับผมโดยเฉพาะผมนะครับผมดูบอลแน่นอนนะครับผมคืนนี้เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านนะครับผมทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ5นัดที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห ชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับผมโอ้โหแพ้3ชนะ1เสมอ1นะครับผมโอ้โห ฟอร์มนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยนะที่แพ้นะแพ้ให้กับ อาร์เซนอล3-1 และก็แพ้กับลิเวอร์พูล4-0และนัดที่ชนะก็ชนะนอริชซิตี้3-2นัดที่แพ้อีกนัดหนึ่งก็แพ้กับเอเวอร์ตัน1-0และนัดที่เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้1-1โอ้โห ฟอร์มนะครับผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมขนาดเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้าง ทีมเยือนทางฝั่งของเชลซี5นัดที่ผ่านมาของเชลซีนะครับผมโอ้โหชนะ4แพ้1โอ้โห ชนะ4นะครับแพ้แค่1เองสำหรับเชลซีโดยนัดที่ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด1-0ในนัดที่แพ้กับอาร์เซนอล2-4ในนัดที่ชนะก็ชนะคริสตัลพาเลซ2-0และก็ชนะเรอัลมาดริด1-3และก็ชนะ เซาท์แฮมป์ตัน0-6โอ้โหถล่มเซาท์แฮมป์ตัน6ประตูเลยนะครับผมนัดที่ผ่านมาโอ้จริงๆสำหรับเชลซีนะครับผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปให้ทัศนะนะครับผมแต่ก่อนที่จะให้ทัศนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมเห็นไหมครับ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเห็นไหมโอ้โห แพ้3ชนะ1เสมอ1และเชลซีนะครับผมชนะ4นะครับผมและก็แพ้แค่1เองสำหรับเชลซีนะครับผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาดูทัศนะกันดีกว่า โดยทัศนะที่ผมจะให้ในคืนนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีที่จะชนะคว้าชัยคว้าแต้มในคืนนี้แน่นอนนะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผมเนี่ยให้ไปในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีที่จะชนะคว้าชัยคว้าแต้มในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์คู่เด็ดคู่เดือดประจำวันนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สหายสายบอลด้วยนะครับผมโดยสหายสายบอลเนี่ยมีเพจใน Facebook และด้วยชื่อว่าสหายสายบอล VIP นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับผม MM88 Win นะครับผมเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมฝากถอนนะครับผมไม่มีขั้นต่ำนะครับผมถอนสูงสุดได้วันละ 5 ล้านบาทนะครับผมฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมการเงินมั่นคงแน่นอน 100% นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมีแอดมินคอยให้บริการเราอยู่ตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมพร้อมกับ ID Line นะครับผมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็แอดกันไปเยอะๆเลยนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมเจอกับผมได้ใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ